สวัสดีค่ะเพื่อนๆครูเกษตร Channel วันนี้นะคะ จะพาเพื่อนๆมาใส่เบ็ดนะคะ เพราะว่าอากาศวันนี้นะคะ อากาศดีมากเลยนะคะ ฝนตกเมื่อคืนฝนตกทั้งคืนเลยนะคะ แล้วก็ เช้านี้ก็ไม่มีแดดเลยนะคะ ครึ้มนะคะ ก็เลยพากันมา ที่แปลงสวนยางพารานะคะ เสร็จแล้วเราจะมีหนอง สระนะเขาเรียกว่าสระเนาะนะคะ บ้านรุ่นนี้เรียกว่าหนองนะคะ เรียกต่อกันเลยเนาะหนองสระเนี่ยนะคะ อ่าก็เลยจะเอาเบ็ดมาหย่อนนะคะ มาหย่อนดูปลา เพราะว่า อ่าว่าจะมีไหมเพราะมันมีน้ำแล้วเนาะนะคะ ก็เห็นร่องรอยเขาขึ้นมาอ่าให้เราดูสวดทรงเขาอยู่นะคะ ก็เลยอ่าจะลองเอาเบ็ดมาหย่อนนะคะ อาจารย์สุภกิจก็ ถือเบ็ดมาด้วย จริงๆแล้วก็มาดูต้นไม้มาดูอะไรที่เราปลูกไว้นี่แหละค่ะเพื่อนๆนะคะ แล้ววันนี้ บรรยากาศมันดีนะคะ ก็เลยเอาเบ็ดมาหย่อนนะคะ ทีนี้เล่าให้เพื่อนฟังก่อนเนาะอ่า อ่าเบ็ดเบ็ดตัวเนี้ยเนี่ยนะคะเพื่อนถ้าเราซื้อนี่นะคะ อันนึงเนี่ยเราสั่งเขาทำสำเร็จเนี่ยนะคะสองบาทนะคะ ตัวหนึ่งเนี่ยนะคะอ่าพร้อมใช้ได้เลยใส่ได้เลยนี่นะคะ แต่ว่าที่เราเอามาวันนี้นะคะครูสุภกิจเพิ่นทำเองนะคะ เพิ่นก็ไปเอาไม้ไผ่มาเหลามาทำอะไรนะคะ ก็เราลงทุนแค่ซื้อได้เนาะแล้วก็ตัวเบ็ดนะคะ ประมาณแปดสิบบาท ในแปดสิบบาทเพื่อนก็ได้ประมาณเพื่อนบอกว่าเพื่อนได้ประมาณร้อยคันนะคะ ถ้าร้อยเนี่ยถ้าเราซื้อก็สองร้อยบาทเนาะ นะ แต่อันนี้เพื่อนก็ลงทุนไปแปดสิบบาทนะคะด้วยที่ อ่าก็เป็นกิจกรรมคลายเครียดด้วยแหละเพื่อนๆบางทีว่างๆนะคะว่างๆก็นั่งเหลานั่งทำนะคะ ก็เป็นอะไรที่เยียวยาได้ได้อยู่นะคะ ในช่วงยุคโควิดนะคะ ก็ไม่ต้องเข้าเมืองนะคะ ก็มา ไร่มาสวนนี่แหละนะคะ อ่าเดี๋ยวคุณทีมจะไปถ่ายให้ดูนะคะ ว่าเวลาเพื่อน อ่าใส่เนี่ยเพื่อนทำยังไงนะคะ นี่เบ็ดนะคะ เดี๋ยวไปดูเลยนะคะ อันนี้ใส่ไปแล้วนะคะเพื่อนนี่ ตอนนี้เพื่อนกำลังใส่เหยื่ออยู่นะคะ เหยื่อเราใช้เป็นลูกออสนะคะ ลูกออส เขาเรียกว่าเหยื่อลอยนะคะนี่ ข้อดีของมันคืออะไรคะ เหยื่อลอยนี่ มันจะดิ้นดิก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 เนาะ เพื่อนๆไม่ดราม่านะคะ เพื่อนๆที่รักสัตว์นะคะ ไม่ดราม่านะคะ เพราะมันเป็นวิถี วิถีการทำมาหากินของของพวกเราบ้านๆนะคะ อันนี้เราก็ เสาร์อาทิตย์นะคะ เราก็มา ปักไว้นะคะ ปักไว้ นี่นะคะ ไม่ดราม่านะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะคะว่า อ่า มันจะได้ไหม มันจะติดไหมนะ อันนี้ก็เป็น อ่า หนองหรือสระนะคะ ที่ อยู่ที่ แปลง สวนยางพาราเรานี่แหละค่ะ นะคะ พอดีฝนมันตกมันก็จะได้ น้ำน้ำก็จะเยอะแล้วนะคะ ก็จะใส่ไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้พาเพื่อนมาดูนะคะ อ่า ที่เพิ่นหย่อนไว้นะคะ ก็ อ่า ส่วนมากแล้วนะคะ เหยื่อก็เขาก็ใช้แต่ก่อนนี่เคยเห็นเพื่อนใช้สบู่นะคะ เป็นสบู่สำหรับเราหย่อนเบ็ดนี่แหละนะคะ แต่ว่า อ่า บางคนก็จะใช้ประมาณนี้แหละ ใช้เหยื่อพวกลูกออสหรือหวกบ้านเราเนี่ยนะคะ เห็นเห็นมานี่ ไม่ใช่ปลาตัวใหญ่นะคะ เห็นปลา ลูกปลาเล็กๆหนู นะ เขาเรียกอะไรปลาบ้านคุณที่เรียกปลาลูกคอกหนูยุบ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 เต็มเลยนะคะ นี่นะคะก็ ก็เป็น อาสระที่อยู่ในสวนยางพาราเรานี่แหละนะคะ นี่นะคะเพื่อน ใส่ไว้เขาก็จะ ขยับดุกดิกดุกดิกของเขานะคะ ปักปักไว้นะคะ ก็เป็นวิถี แล้วเราก็ค่อยมาดูนะคะ เมื่อเช้าเนี่ยมาดูแล้วนะคะ มันหลุดนะคะ มีปลามันติดเบ็ดแล้วมันมันหลุดนะคะ ก็เป็นวิธีการหาปลาง่ายๆที่ อ่า ไม่ได้ทำลายธรรมชาติเนาะ เราไม่ได้ไป ไปช็อตเอาไปอะไรเอาอย่างนี้นะคะเพื่อน ก็ปักเสร็จแล้วนะคะนี่ ปักเบ็ดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็ค่อยมา ดูนะคะ ว่าเขามีปลากินเบ็ดกินเหยื่อไหมนะคะ หรือว่า เหยื่อมันหลุดมันอะไรไหมนะคะ บางทีเราก็ปักไว้ตอนกลางคืนนะเพื่อน ตอนเช้าหรือกลางคืนเราก็มาดูเอาหม้อเบ็ดเอาอะไรมา ส่องดูนะคะ อ่าเดี๋ยวถ่ายให้เพื่อนดูนะคะนี่ ตอนนี้ก็ ปักไปได้หลายคันอยู่นะคะ เดี๋ยวเราก็ จะลงมาดูอีกทีนึงนะคะ ตอนนี้เรามาสวนเราก็จะไปทำ ภารกิจอย่างอื่นนะคะ เสร็จแล้วก็จะมา ดูนะคะ ว่ามีปลากินเบ็ดไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเรามาดู ผลงานของพวกเราเมื่อวานนะคะ ที่ เราไป หย่อนเบ็ดไว้นะคะ ภูมิใจมากเลยนะคะ เจ้าของผลงาน เดี๋ยวจะเทให้ดูนะคะ นี่นะคะ เป็น เป็นปลา ช่อนกับปลาดุก นะคะ ตัวใหญ่มากเลยนะคะเพื่อนเราใช้เหยื่อลอยนะคะ อ่าตัวละหกขีดนะคะสองตัวก็กิโลกว่า เดี๋ยวอาจารย์สุภกิจจะ เอาขวดโค้กมาเทียบให้เพื่อนๆดูนะคะ อ่าพอดีอาที่กรีดยางให้นะคะ เอามาให้เมื่อเช้านะคะ คือเราไป อ่าหย่อนเบ็ดไว้เมื่อวานแล้วก็ดูทั้งวันนะคะเขาก็ไม่ค่อยกินเบ็ดนะคะเขาก็ส่วนมากปลาเขาจะกินตอนกลางคืนนะคะเพื่อน ตอนเช้าก็ได้มานะคะ อันนี้ปลาดุกนะคะนี่หกขีด ตัวใหญ่มากนะคะครึ่งกิโลเกือบครึ่งกิโลกว่า ตัวนี้ก็ หกขีดนะคะปลาช่อนนะคะ โอเค ผลงานที่ภาคภูมิใจนะคะ เพื่อนไม่ดราม่านะคะ เพื่อนที่รักสัตว์นะคะอ่าเป็นเป็นปลาธรรมชาตินี่นะคะทำกินก็จะอร่อยนะคะอย่างเช่น อ่าก็จะเอาไปให้ย่านะคะ อ่า